หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ เด้อ เช้าๆ นะครับ ก่อนที่จะสว่าง ขออนุญาตมาถ่ายภาพที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ ครูบาอาจารย์กำลังมาช่วยกันจัดสถานที่นะครับ เตรียมที่อยู่ที่ฉันนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ เด้อ ช่วงเช้าๆ เป็นภัตตาหารเบาๆ นะครับ ช่วงเพลจะเดินทางไปฉันที่วัดบ่อชะเนงนะครับ ก่อน 10 โมงนะครับ เด้อ นี่แผนกของหวานนะครับ มาทุกวันก็ถ่ายภาพทุกวันนะครับ แต่วันนี้เน้นเป็นกล้วยนะครับ
มีหลากหลายค่ะ
มีหลากหลายที่
มีส้ม
มีกล้วย มีส้ม มีหลายอย่างมากประการนะครับ เด้อ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ โอ้ ของหวานเยอะเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะกล้วยนะครับ วันนี้นะครับ เด้อ เดินเข้ามาในโรงครัวนะครับ ก่อนจะไปไหนมาไหนก็มาถ่ายที่โรงครัวก่อนนะครับ นี่แม่ชีกำลังตกลงกันเรื่องอาหารนะครับเนี่ย คุยกันเรื่องหยังน้อ
เว้าเรื่องเพิ่นนอนบ่หลับเจ้าค่ะ
อ๋อ
นอนบ่หลับ
ไปกินหยังมาอยู่บ่
บ่กินกาแฟ เพิ่นก็บ่กิน
เอ้า คือนอนบ่หลับ
ยังว่าน่ะ เป็นแบบนี้ร่างกายมันก็มันอันตราย
โอ้ย
บ่สวมจางเลย
ถ้านอนไม่อยากลุกนี่พอมี <laughs> พอว่าได้ แต่นอนไม่หลับนี่ยากอยู่อัน เด้อนะครับ นี่นะ ทำก๋วยจั๊บนะครับ อันช่วงกลางเว็นได้นอนบ่
บ่นอนเลยค่ะ เฮ็ดหยัง
ออกจากครัวก็สิ 4 โมงแลงเลย
อ๋อ
บ่ได้นอน
บ่นะ สิบอกเด้อ คันอยากหลับไว อ่านหนังสือ ไม่เกินสามหน้านะครับ อ่านหนังสือ แม่น อ่านเรื่องใดที่บ่เข้าใจแฮงหลับไว แม่น
เอาบ่อยู่
อิหยัง
บ่เป็นหยังดอก ไป บ่หลับมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิหลับตั๊ว
กับผมอาตมาภาพ มีแต่สมัยโน้นนะครับ ที่เรียนบาลีอยู่นะครับ มันนอนไม่ค่อยหลับนะครับ สมองมันตึงนะครับ มันเครียดนะครับ แต่พอมาอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ฉันกาแฟยี่ห้อไหนก็ไม่อยู่นะครับ หลับนะครับ หลับดีเหลือเกินนะครับ บางครั้งประสบการณ์จริงไม่มีมันก็บอกยากนะครับ สมัยเรียนบาลีพู้นแหล้วจั่งนอนบ่หลับ ปวดหัว ปวดหัวข้างเดียวนะครับ มันเครียดนะครับ ปวดหัวข้างเดียว เครียด บ่ ซีกทั้งนี้
อันนี้จะปวด
สมองมันจะตึงนะครับ เครียด อยากจะสอบได้ อยากจะสอบผ่านนะครับ มันจำ มันเครียดนะครับ แต่พออยู่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วนี่มันไหว้พระไปด้วย หาวนอนไปด้วยนะครับ ง่วง มีแต่จะหลับอย่างเดียวนะครับ
กาเยนะวาจาหาว
ใกล้จะถึง 4 ทุ่มนี่มันบอกแล้วนะครับ ร่างกายมันบอกว่าต้องนอน นอน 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 นอนนะครับ 4 ทุ่ม 55 อัน 3 ทุ่ม 55 นี่มันเริ่มบอกแล้วว่าได้เวลานอน ร่างกายมันฮู้จักโลดนะ ต้องนอน ต้องนอนโลดนะ เด้อนะครับ ก็เลยไม่มีคำอธิบายนะครับ ว่าคนนอนไม่หลับเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันนอนหลับดีเหลือเกิน <laughs> นะครับ นี่นะครับ นี่ภัตตาหารเช้านะครับ อาจารย์ชาตรีนะครับ จะพาไปอุบลราชธานีนะครับ ซื้ออุปกรณ์มาปรับปรุงเครื่องเสียงพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ฉันภัตตาหารเบาๆ แล้วก็จะเดินทางนะครับ ไปใต้ดาบหน้านะครับ <laughs> ไปอุบลไปซื้ออุปกรณ์มาแต่งลำโพงแต่งใดเพิ่น อันนะครับ ชวนก็ชวนคนไม่มีความรู้นะครับ คงจะไปนั่งเป็นเพื่อนในรถเฉยๆ นะครับ นะครับ พระอาจารย์ชาตรีนะครับ ทีมงานของท่านนะครับ ผู้ดูแลเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวตอนเพลไปฉันที่บ่อชะเนงนะครับ เด้อนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ แม่ขาวแม่ชียิ่งนับวันยิ่งเหลือน้อยนะครับ <laughs> เหลือน้อยร่อยหรอไปทุกวันทุกวันนะครับ แต่ครูบาอาจารย์นี่เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ แต่ผู้ทำครัวนี่ลดลงลดลงนะครับ พระเพิ่มขึ้นนะครับ แต่แม่ขาวแม่ชีผู้ทำครัวนี่ลดลงลดลงนะครับ เหลือน้อยลงเรื่อยๆ นะครับ รับสมัครอยู่เด้อ รับสมัครอยู่เด้อนะครับ ผู้ใดจะมาช่วยทำครัวนะครับ สิไปอุบลเด้อมื้อนี้เด้อ ไป เพิ่นให้เอิ้นไปเบิ่งเครื่องเสียงนำเพิ่น อุปกรณ์นะ สิมาปรับปรุง อาจารย์ชาตรี
ต้องเว้นแม่นบ่คะ
แม่น แต่ว่าบ่ฮู้จักนำเพิ่นดอก ไปนั่งพอให้เต็มรถซื่อๆ ดอก <laughs> เด้อนะครับ ท่านอาจารย์ท่านนะครับ ฉันเช้าเบาๆ แล้วก็จะเดินทาง ฉันเช้าเบาๆ แล้วก็เดินทางไปซื้อ เพิ่นซื้ออุปกรณ์มาแต่ง เพราะว่าเครื่องเสียงมันยังดังบ่พอ ว่าซั่น ไว้งะฉลอง 30 ปีของวัดบ้านเก่าบ่อ ว่าซั่น เสียงจะได้ดังๆ ไปถึงพรหมโลก เทวดาจะได้อนุโมทนา ชื่นชมอนุโมทนายินดีด้วยกันนะครับ ปกติก็ดังอยู่นะครับ แต่ว่าเวลางานใหญ่จริงๆ เนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ แต่ถ้าธรรมดานี่ก็พอได้อยู่นะครับ นะครับ แผนกของเปรี้ยวนะครับนี่ เปรี้ยวทุกอย่างนะครับ <laughs> ใส่ข้าวต้มบ่หรือใส่ก๋วยจั๊บนี่ ก๋วยจั๊บนะครับ นะครับ คนหนุ่มมีกำลังจะมาช่วยยกนะครับ <laughs> หนุ่มสุดนะครับ เด้อ แม่ขาวแม่ชีที่มาถือศีลอุโบสถนะครับ กำลังสวดมนต์นะครับ ก่อนที่รอความพร้อมที่จะสว่างนะครับ เอาทีมงานไปใส่เบิดครับ
ทีมงานที่มาครับอาจารย์ครับ
อ๋อ นี่นะครับ แผนกเพิ่มความเค็มนะครับ น้ำปลา <laughs> เด้อนะครับ เตรียมช่วยกันนะครับ ข้างบนยังสวดมนต์อยู่นะครับ ใกล้จะสว่างแล้วนะครับ ตี 5 26 นาทีนะครับ อาจจะเป็นเพราะยังมืดครึ้มนะครับ ก็เลยดูไม่สว่างนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ